ความทุกข์บางอย่างมาเพื่อเปิดหัวใจ เสียงกระซิบแผ่วเบา คล้ายลมที่พัดผ่านยอดสน มันบอกว่า ความมืดไม่ใช่ศัตรูเสมอไป ผมเคยเชื่ออย่างนั้นนะ เชื่อว่าความสุขคือจุดหมายปลายทาง และความทุกข์คืออุปสรรคที่ต้องก้าวข้ามไปให้พ้น เหมือนการเดินทางในทะเลทรายที่ต้องรีบออกจากพายุทรายให้เร็วที่สุด แต่แล้ววันหนึ่ง ผมก็พบเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ชายที่หลงทางในป่าลึก เขาเหนื่อย เขาหิว เขาหนาว เขาคิดว่าตัวเองกำลังจะตาย แต่ความมืดมิดนั่นเองที่ทำให้เขาเงยหน้ามองฟ้าเป็นครั้งแรกในชีวิต เขาเห็นดวงดาวส่องแสงริบหรี่ทว่ากลับสว่างไสวอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แสงดาวนำทางเขา แสงดาวปลอบประโลมเขา แสงดาวสอนเขาว่า แม้ในความมืดมิดที่สุดยังมีความงามที่รอการค้นพบ บางทีความทุกข์ก็เหมือนป่าลึกที่เราหลงเข้าไป มันน่ากลัว มันโดดเดี่ยว แต่มันก็เปิดโอกาสให้เราได้เห็นสิ่งที่ปกติเรามองไม่เห็น ได้ยินเสียงที่เราไม่เคยได้ยิน ได้สัมผัสความรู้สึกที่เราไม่เคยสัมผัส ผมเคยอ่านเจอในตำราโบราณเล่มหนึ่ง ตำราที่ว่าด้วยเรื่องของจิตวิญญาณและความทุกข์ทรมาน มันเขียนไว้ว่า ความทุกข์คือเครื่องมือของจักรวาลใช้ขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ ฟังดูเจ็บปวดใช่ไหม เหมือนกับการถูกทุบตีเพื่อให้คมดาบแกร่งกล้าขึ้น แต่ลองคิดดูสิ ถ้าไม่มีความทุกข์ เราจะรู้จักความสุขได้อย่างไร ถ้าไม่เคยเจ็บปวด เราจะเข้าใจความเห็นอกเห็นใจได้อย่างไร เหมือนกับศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกจากความเจ็บปวด เหมือนนักประพันธ์ที่เขียนเรื่องราวที่สะเทือนอารมณ์จากความสูญเสีย ความทุกข์เป็นแรงบันดาลใจ ความทุกข์เป็นครู ความทุกข์เป็นเพื่อนเดินทาง แน่นอนว่าผมไม่ได้บอกว่าเราควรโหยหาความทุกข์ ไม่ได้บอกว่าเราควรจมดิ่งอยู่กับมัน แต่ผมกำลังบอกว่า อย่ากลัวมัน อย่าปฏิเสธมัน อย่ามองว่ามันคือศัตรูเพียงอย่างเดียว บางทีความทุกข์อาจเป็นสัญญาณ เป็นการเตือนว่าเรากำลังเดินผิดทาง เป็นการกระตุ้นให้เราเปลี่ยนแปลง เป็นโอกาสให้เราเติบโต เป็นประตูที่เปิดไปสู่ความเข้าใจตัวเองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลองมองเข้าไปในความทุกข์นั้น มองให้ลึกถึงก้นบึ้ง มองหาแสงดาวที่ซ่อนอยู่ มองหาความงามที่แฝงเร้น มองหาความหมายที่แท้จริงของมัน เพราะบางทีความทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มันมาเพื่อเปิดหัวใจของเราให้กว้างขึ้น เปิดรับความรัก ความเมตตา และความเข้าใจ ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น เคยรู้สึกแบบนี้ไหม ถ้าเรื่องราวนี้สัมผัสใจคุณ ฝากติดตาม Seeker's Tale ไว้ แล้วเราจะเดินทางไปด้วยกัน ค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในทุกเรื่องเล่า